รอรหัส OTP ตั้งแต่เฟส1ถึงเฟส3กูยังไม่ได้เลย อยู่ไปก็ไร้ค่าตายดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนแค่นี้นะผู้หญิงจะฆ่าตัวตายว่ะเฮ้ยคุณครับอย่าเพิ่งครับชีวิตยังมีค่าครับอย่าคิดสั้นเพราะเรื่องลุงตู่เลยครับ
วายดีออก คุณไม่เข้าใจหรอกว่าคนที่ไม่ได้เป๋าตังค์มันเป็นยังไง ไอ้ฟันนี่ไม่ใช่เป๋าตังค์แต่ว่าเป็นเป๋าตุงเอ้ย คุณไม่สามารถลงทะเบียนได้เพราะคุณรวยอยู่แล้วเว้ยเบื่อเว้ยคุณไม่สามารถลงทะเบียนได้เพราะคุณด่าประยุทธ์เฮ้ย โอ้ยกว่าจะลงทะเบียนได้ครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห รอ OTP ไม่รู้กี่รอบครับลงตั้งแต่6 โมงเช้าครับได้ประมาณ8 โมงครับโอ้ยอีเห็ดสดทำไมมันยากอย่างนี้ท่านผู้นำ เอาละครับเมื่อได้แล้วนะครับเราก็มาโหลดแอปเป๋าตังเลยนะครับเพื่อใช้สิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งนะครับ เมื่อโหลดแอปเป๋าตุงขึ้นมาเป๋าตังขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณอย่างนี้เลยนะครับเป๋าตังใบใหม่นะครับ ก็กดโหลดขึ้นมานะครับเริ่มแรกนะครับมันก็จะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราได้สิทธิ์ก็คือดูจาก SMS ข้อความที่เข้ามาที่มือถือเรานะครับถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราผ่านนะครับก็ให้เราโหลดแอปเป๋าตังไว้ในเครื่องได้เลยนะครับผม เข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับก็ให้กรอกเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับเบอร์ตอนแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขอรหัส OTP อีกรอบครับแต่รอบนี้จะไม่นานแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีคนกดแย่งกันเยอะครับเหมือนรอบแรกโอ้ยกว่าจะได้หลังจากใส่รหัส OTP นะครับมันก็จะนำพาเรามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็คือยอมรับเงื่อนไขไปนะครับถ้าเราอยากจะใช้บริการของเขานะครับ ถ้าเราไม่ยอมรับเราก็ใช้บริการของเขาไม่ได้นะครับมีแค่นั้นเองนะครับ <laughs> แล้วก็ตั้งรหัสนะครับ ตั้งรหัสตอนเข้าเครื่องนะครับเข้าแอปเนี่ยครับ ก็แล้วแต่นะครับเป็นรหัส6ตัวนะครับก็ตั้งกันได้ตามอัธยาศัยครับผม เมื่อตั้งรหัสได้แล้วนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ G-wallet ครับ คลิกเข้าไปที่ G-wallet นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตา เข้าใช้งาน G-wallet ขึ้นมานะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปครับผม ก็เหมือนเดิมเลยครับผม เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราจะใช้งานของเขานะครับก็กดตกลงเหมือนเดิมครับ นะครับอ่านแล้วก็กดตกลงไปแค่นั้นเองครับเขาให้ยินยอมก็ยินยอมไปนะครับอย่าไปขัดขืนนะครับถ้าอยากจะใช้งานของเขานะครับ โอเคมันก็จะนำมาเรามาที่หน้าตานี้นะครับ วิธีการยืนยันตัวตนมี2แบบครับผม มีแบบยืนยันผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ กับ บัตรประชาชนนะครับผม ก็ วิธีบนนะครับจะง่ายสุดนะครับ ส่วนวิธีบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธี การยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ เนื่องจาก รู้สึกใน YouTube เนี่ยผมจะเห็น วิธีลงด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาใช้วิธี ยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ ก็ง่ายมากๆครับ ก็คลิกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไปที่กรุงไทย Next นะครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราใส่รหัสนะครับ เหมือนรหัสเข้าแอปของกรุงไทย Next นะครับ รหัสที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็กดใส่เข้าไปนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเสร็จการยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ ได้สำเร็จนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ ฟึ้งเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่รหัส OTP เหมือนกันครับผม กดไปปึ้งมันก็เด้งขึ้นมานะครับ
ส่วนใครที่ไม่เคยทำแอปกรุงไทย Next เลยนะครับ ก็แนะนำให้ไปที่ธนาคารนะครับ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยสอนให้ก็ได้นะครับ มันอาจจะยุ่งยากตรงสแกนใบหน้าอะไรนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ทำไม่เป็นนะครับ แต่ขั้นตอนเหล่านี้ก็ไม่ยากครับผม เท่านี้เราก็จะเปิดใช้งานแอปเป๋าตังได้แล้วนะครับ ในหมวดของ G-wallet นะครับ สามารถเติมเงินแล้วก็ใช้จ่ายได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ผมก็จะสอนวิธีเติมเงินเข้า G-wallet นะครับ ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะครับ สำหรับคนที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ แต่อาจจะยุ่งยากสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ วิธีทำก็ง่ายมากนะครับ กดไปที่ เติมเงินเข้า G-wallet นะครับ เห็นปุ่มเขียวๆข้างบนไหมครับ นั่นแหละครับ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกบัญชีธนาคารที่เชื่อม หรือว่าบัญชีที่เราจะใช้โอนเติมเงินเข้ามานะครับ ของผมนี่ก็ใช้กรุงไทยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาแล้วก็ Copy รหัสตรงนี้นะครับ หรือกดคัดลอกเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากลับไปที่แอปกรุงไทย Next ครับผม นะครับ แล้วก็ ใส่รหัสนะครับของแอปกรุงไทย Next นะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ เติมเงิน G-wallet นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ โอ้โห ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินในบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะครับ จะค่อยๆเติมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเติมเดียว 3,500 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ เติมทีละ 500 ก็ได้ครับผม จะได้ไม่ต้องเปลืองมากนะครับ ก็เท่านี้แหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคุณป้าคุณอาคุณน้าคุณลุงจะได้สาระดีๆกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม แถมอีกนิดนึงนะครับ วิธีใช้นะครับ ก็ไปที่เป๋าตังนะครับ แล้วก็กดใช้สิทธิ์นะครับผม จากนั้นก็กดสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็สแกน QR code จากร้านได้เลยนะครับ เราก็จะใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งได้อย่างสมบูรณ์ครับ